สวัสดีครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 21 มิถุนายน 2568 นะครับผม วันนี้ทางเราอยู่ที่สนามบางกรวยนะครับ ของคุณสุโรจน์นะครับ หลังจากที่หลังสุดเมื่อปีครึ่งเราทำสนามให้ทางคุณสุโรจน์นะครับ ก็เห็นคุณสุโรจน์แจ้งมาว่ามันเริ่มจะมีอาการแคกบ้างเป็นบางจุดนะครับ บอกได้เลยว่าหมดประกันไปละ <laughs> แต่เรายังไม่เคยเข้ามา support ให้ลูกค้าเลยครับ วันนี้ทางผมก็เลยจะเข้ามาซ่อมให้ลูกค้านะครับผม มันก็ปีครึ่งแล้วก็ตรงนี้ก็ความชื้นค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับ ความชื้นสูง ยังดีคราวก่อนผมบล็อกความชื้นไว้หนามากนะครับ แล้วก็ทำการลงวัสดุมาสติกนะครับผม ก็เลยค่อนข้างจะทนทานปีกว่าก็มีรอยแคกนิดหน่อยนะครับ ค่อนข้างจะมีความสุขอยู่ที่ว่าไม่เป็นมากนะครับผม ทางบริษัทเรานะครับ มีรับประกันผลงานให้นะครับ ถ้าเป็นฉาบหน้านี่อย่างน้อยๆ เราก็รับประกันให้ 1 ปีนะครับผม แต่เกินนิดเกินหน่อยถ้าลูกค้าผมยังไม่เคย support ตรงนี้ให้ลูกค้า ผมก็ยินดีทำให้ฟรีนะครับผม อย่างงานนี้ผมก็มาซ่อมแซมให้ฟรีนะครับผม ซึ่งเข้าใจอยู่ครับ เพราะว่า ตรงนี้ลูกค้ายังไม่เคยใช้บริการ maintenance เราเลยนะครับ ตั้งแต่เราไปทำสนามมานะครับ ทางเราก็ยินดีมากๆครับ และรับปากกับลูกค้าไว้แล้วด้วยนะครับสำคัญตรงนี้ เดี๋ยววันนี้เราก็จะทำการซ่อมแซมเก็บพวกรอยแตกนะครับ กันบล็อกไว้หมดเลยครับ เพราะว่าดูสภาพอากาศแล้วเห็นบอกว่าเย็นนี้ฝนจะตกนะครับ ช่วงบ่ายๆบ่ายสองบ่ายสามเราต้องรีบปิดไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าน้ำมันดันจากข้างล่างน่าจะน้อยหน่อยนะครับ แต่ถ้าจากข้างบนลงข้างล่างเนี่ยก็น่ากลัวเยอะครับ กลัวว่ามันจะลงมาแล้วทำให้น้ำมันชายชอนเข้าไปตามพื้นผิวที่เราฉาบไว้นะครับผมทำให้พื้นผิวหลุดล่อน ทางบริษัท MCC Engineering 2011 จำกัดนะครับ ทางเรารับสร้างนะครับ ปรับปรุงซ่อมแซม และทาสีพื้นสนามนะครับ ครบวงจรนะครับ รวมระบบไฟ รวมระบบตาข่ายนะครับ แล้วก็ ระบบรั้วสนามด้วยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามเราได้นะครับ ทางเรายินดีมากๆ ไม่ทำกับเราก็ไม่เป็นไรครับ เรายินดีแชร์แบ่งความรู้กัน ติดต่อมาได้นะครับ ผมช่างนบนะครับ ที่ 080 297 5850 นะครับ ขอบพระคุณครับ